ย่อสวัสดีค่ะทุกคน
ฮัลโหล
เออยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ลัคกี้ทรี
คือจะพูดไงดี นี่ เอาวิญญาณกลับขึ้นมาก่อน คือวันนี้เราจะมาทำสิ่งที่ไม่เป็นสิ่งปกติมากที่หลาย ๆ คนก็ทำกันประจำแต่มันไม่ปกติสำหรับร็อคเว้ย มันเป็นครั้งแรกของร็อค
อื ม สิ่งนั้นก็คือ
คือรู้ไหมเนี่ยมันเรียกว่าอะไร
แปะสิวเสี้ยนไง
ร็อคไม่เคยลอกสิวเสี้ยนทุกคน
ไม่เคยเลยจริงๆเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยเคยครั้งเดียวในชีวิตคือตอนนั้นอะแม่เอาไข่ขาวมาทาให้
อ๋อ
แล้ว
ยังเป็นยุค ดี ไอ วาย
แล้วมันไม่สำเร็จไง
อ่าเออฉันก็เคยนะ
อืม
แม่ก็เคยใช้ไข่ขาวให้
สำเร็จไหม
สำเร็จ
เฮ้ยจริงเหรอแสดงว่าเราอาจจะทำผิดวิธีอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่เคยลอกอีกเลยแต่ก็ค่อนข้างมั่นใจว่าแบบหน้าสะอาดอะไรเงี้ยไม่น่าจะมีสิวเสี้ยนนะแล้วก็ไม่ต้องลอกหรอก
เออ อื ม ซูมเข้าไปที่จมูก <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นฉันแค่รู้สึกว่า เฮ้ย ร็อคมันไม่เคยลอกสิวเสี้ยน มันไม่เคยได้สัมผัสความฟิน
ฟินเหรอ
หลายๆคนพิมพ์มาหน่อยทีมชอบลอกสิวเสี้ยน คือเวลาที่ลอกออกมาแล้วแบบมันหลุดออกมาเป็นตอๆอะร็อคมันรู้สึกฟินว่าเฮ้ยสะอาดเออ
มันมันรู้สึกดีใช่ไหมรู้สึกแบบเออ
มันรู้สึกแบบมันออกไปแล้วอย่างเงี้ย
มันมันเวลาแบบออกจากบ้านไปทำงานทั้งวันแล้วกลับมาแล้วถอดถุงเท้างั้นป่ะ
เออ ประมาณนั้นน่ะ หรือว่าเวลาแกทุเรศหรือว่าเวลาแกแบบเหมือนกับอ่าแว็กขนแล้วดึงออกไปเป็นสะอาดสะอาดอะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคลองดู
พอเห็นภาพใช่ไหม
ลองดูแล้วกันลองดูแล้วกันว่าอ่าวันนี้เราจะลอกออกมาเป็นได้สิวเสี้ยนเยอะแค่ไหน
เออ แล้วฉันอะมีให้แกเลือก นี่ฉันซื้อจากเซเว่นทั่วไป ทุกคนน่าจะเป็นยี่ห้อที่ทุกคนคุ้นเคยเห็นตามเซเว่นอะ
ซื้อเองไม่มีใครจ่ายใช่ไหม
อืม อันนี้เป็นแบบมันก็แผ่นๆที่เราน่าจะคุ้นหน่อยร็อคน่าจะเคยเห็นหน่อยเป็นเหมือนแผ่นกระดาษอะแล้วก็จริงเหรอ
เออ อ๋อแผ่นกระดาษเคยเป็นกระดาษเคย
เออเป็นแบบแผ่นกระดาษแล้วก็ดึงแควกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันได้แค่ตรงจมูกไงร็อคอาจจะมีตรงแถวๆตรงนี้ด้วยเหมือนกันที่รูขุมขืบมันกว้าง
เออ ล็อกเลย อะไรกินไปเลยขนาดนั้นเลยเหรออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตายฟื้นขึ้นมาก่อนพูดอะไรค้างไว้อยู่มานี่เร็ว
ทุกคนร็อคมันชอบเลอกับตดต้นลมมากเลยอะแก้ไงดี
ไปตัดจมูกทิ้งดิ
ไม่แกไปอยู่ท้ายรถแล้วก็ดมตดไปคนเดียวเออฉันจะได้ปลอดภัยอ่าเราได้มาสองรุ่นไอ้พวกรุ่นสองรุ่นเนี้ยมันเป็นแบบที่มันเป็นมาร์คเต็มหน้าทุกคนที่มันเป็นแบบมาร์คทั้งหน้าใช่ไหมเราก็เห็นไหม
โอเค อืม ไม่เคย
ที่แบบเป็นดำๆทาแล้วก็ล็อก
ไม่เคยถามแล้วกูบอกไม่เคยหมดแหละตอนเนี้ย
อ่ะได้
<laughs> ไม่เคยจริง
เดี๋ยวฉันเลือกให้ละกันมันมีคูณสามกับคูณห้า
ๆฮะ
เอาอะไรดีวะ
ไอ้นี่มันไม่ใช่มาร์กลักออกเหรอ
ไม่ล้างออกคือพอมันทาปุ๊บมันแห้งแล้วจะดึงออกมาได้เลยเหรอ
เดี๋ยวนี้โอ้ยนี่ล็อกไปอยู่โลกไหนมาไม่เคยรู้อะ
อืม แล้วแบบมันออกมาทั้งสิวเสี้ยนทั้งขนอ่อนหรืออะไรก็ตามที่มันจุกอยู่ในรูขุมขืบแก
โอเคไปลองดูดีกว่า
พร้อมลองใช่ไหม
พร้อมแล้วมา
แกต้องไปล้างหน้าก่อน
ล้างหน้า
ใช่
โอเคไปล้างหน้า
<laughs> ว้าวรันเวย์สนามบิน <laughs> ว้าวพระจันทร์
<laughs> ล้างหน้ามาแล้วแล้วก็ที่จอดเครื่องบินเอาไว้จอดเครื่องบินสองเครื่องนะครับตรงนี้
ไม่เป็นไร ฉันก็มีเหมือนกันป๊าป๊าบอกว่าไม่เป็นไรโง่เฮง
เฮ้ยอันนี้ได้สามเครื่องเลยนี่สามเครื่องทุกคนคอมเมนต์ว่าใครเหม่งกว่ากัน
แกสี่ ยังไม่เลิกเรื่องนี้อีกเหรอล็อกแกเหม่งกว่าฉันฉันสามเครื่องแกก็สี่เครื่องแล้วอะ
อ่ะยอมยอมยอมอ่ะล้างหน้าล้างไงต่อ
อ่ะยื่นให้คนดูดูหน้าก่อน
อืม
นี่คือหน้า before นะคะ เดี๋ยวลองมาเทียบ
อืม
after กันเช้งจะเป็นคนทาให้ล็อกแล้วบอกก่อนว่ามันอาจจะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าให้ล็อกด้วยนะเนี่ยมันจะมีขนอ่อนอะขนอ่อนๆแล้วก็สิวเสี้ยนอะมันจะช่วยผลัดออกให้
อ่ะ อ๋อ อ๋อ โอ้
แต่บอกแล้วเขาไม่ได้จ่าย เพราะฉะนั้นฉันจะพูดข้อเสียมันให้หมด คือตอนเด็กๆอ่ะฉันชอบใช้อีแผ่นเนี้ยเว้ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันทะลวงรูอ่ะ คือพอเราดึงขึ้นทุกวันทุกวันอ่ะ มันเหมือนรูมันขยายขึ้นทุกวันทุกวัน กลายเป็นรูขุมขนจมูกใหญ่มากเนี่ยฉันไม่ทำนะวันเนี้ย <laughs> ด้านเนี้ยรูขุมขนตรงจมูกกลายเป็นใหญ่มากอ่ะ
แล้วแล้วให้ให้กูทำ
ถ้านานๆทำทีชาติหนึ่งทำหนหนึ่งอ่ะมันดีแต่ถ้าทำบ่อยๆอ่ะมันจะเป็นรูกว้าง
อืม อ
ห้ามทำบ่อยๆ
ืม โซเดสเน
แกทำปีละครั้งก็พอแล้ว
โอเค
<laughs> หรือไม่ก็เดือนละครั้งก็ยังไหวอ่ะ
นี่คือถ้าไม่ทำให้ผู้ชมดูนี่ก็ไม่ทำนะเนี่ย
อยากจะเปิดประสบการณ์ให้ร็อคได้ลองดูเหมือนกัน เพราะแกไม่เคยผัดอะไรเลย สครับผิวมันก็ไม่ทำทุกคน
เออเออเออไม่ต้องเผาแล้วพอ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 
มันแค่ล้างหน้าแปรงฟันได้กับบุญแล้ว
อ่ะทำทำทำอ่ะไปไปเริ่มการผ่าตัดณบัดนี้
คือใช้มือเลยนะบ้านๆไม่มีปงไม่มีแปรงใดๆใช้มือแหละ
ปกติเขาไม่ได้ใช้มือกันเหรอ
แต่ว่าถ้าเกิดบางคนเขาอยากจะให้เกลี่ยง่ายๆเขาก็ใช้แปรงช่วย เพราะบางทีนิ้วเรามันใหญ่ มันจะแบบไม่ทั่วเนื้อออกอะ
อืม อันนี้แกล้งปะเนี่ย
ไม่ได้แกล้ง
ไอ้คลิปคลิปนี้แกล้งปะเนี่ย
ไม่ได้แกล้งเลย
ไม่มีการแกล้งนะ
คลิปนี้แค่เปิดประสบการณ์สร้างสรรค์ประสบการณ์ชีวิต
ทำไมคนเราต้องเปิดประสบการณ์อะไรอย่างนี้ด้วยวะ
เอาครั้งหนึ่งในชีวิต แล้วมันก็จะช่วยให้เราแบบหน้าใส bright ขึ้นนะ
ใส่อะไรนะ
bright
อ๋อคือ
พูดไม่ได้ติดเล็บ
ใส่แล้วแบบมองเห็นทะลุไปข้างหลังอะไร แลมโบ้แลมโบ้เลย
เย็นนะ
ก็เย็นๆนิดหน่อยนะ
ก็มันจะเป็นอย่างนี้แหละ แต่ว่าทั้งหน้า เอาไม่ไม่ไม่เว้นตา เว้นเว้นปาก
เขายังชั่วนะก็จะตาดำด้วย
ชีบ้าเหรอเว้นคิ้วด้วย
อืมต้องถือกล้องเองด้วยดูดิทุกคนรันรันทดป่ะชีวิต
ใช่ นี่ซอกจมูกเนี่ย มันคือขุมทรัพย์เว้ย
ทำไมอ่ะมีทองอยู่เยอะใช่ไหม
เวลา <laughs> เวลาตอนออกมาเนี่ยมันแบบโอ้โหอย่างนี้เลยล็อกเช้งมองด้วยตาเปล่าเช้งเห็นสิวเสี้ยนที่จมูกล็อกประมาณกลุ่มหนึ่งนะ
ฮะ
หนึ่งชุมชน
ฮะนั่นนี่
หนึ่งแก๊งต้องพยายามทาให้มันเรียบๆเสมอกันอะเวลาตอนเอาออกมันจะชีวิตง่ายมากหรอกถ้าเราทาไม่สม่ำเสมออะมันจะเกิดบางหนาบางหนาแบบบางหย่อมก็บางบางหย่อมก็หนาแล้วแม่งดึงไม่ออกเว้ย
อืม บางหน้าบางหน้า อืม
เดี๋ยวนี้หลายๆคนเขาจะใช้เป็นไอ้เครื่องดูดสิวกันไปแล้วใช่ไหมยุคนี้มันไฮเทคแต่แบบเช้งชอบการเห็นสิวถูกกระชากออกมาจากผิวอะ
ชอบแบบโอ s คูลใช่ไหม
เออโอ้ยทุกคนมันนานมากเดี๋ยวขอท้ายเสร็จแล้วเจอกัน
อืม
Five minutes later.
เธอเหมือนมนุษย์ป้ากำลังจะไปเขาเรียกว่าอะไรวะเหมือนมนุษย์ป้ากำลังจะไปอาบน้ำที่ไหน
มนุษย์ป้าเข้าสปา
เออกำลังจะไปเข้าสปาที่ไหนเฮ้ยไม่ไม่ไม่ I'm Batman
แบทแมนมาก anti
แบทแมนใส่หมวกอาบน้ำด้วย
anti แบทแมน
ทำไงต่ออ่ะ
ก็รอจนกว่ามันจะแห้งอ่ะอาจจะต้องสามสิบนาทีเพราะโบกหนามาก
สามสิบนาที
เออเป็นแพนด้า invert อยู่อย่างเงี้ยสามสิบนาที
กูจะใช้ชีวิตยังไงล่ะเนี่ยอ่ะไปสามสิบนาทีรอให้มาร์กมัน
แห้ง
อืมมันแห้งอืม
แล้วเดี๋ยวค่อยลอก
นั่นแหละ
ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะหรอ
อะไรอ่ะ
เช้งลืมคิดไปอ่ะทุกคนไอเราอ่ะมันก็ทารอบตรงนี้ได้ใช่ไหมเราไม่มีหนวดแล้วเช้งก็ทาให้มันแบบตามความเคยชินอ่ะมันจะลอกได้ไหมว่าล็อกมันมีหนวดอ่ะ
คืนหัวมันจะติดมันด้วยไหม
ไม่รู้อ่ะล็อกเนี่ยต้องมาลองไปด้วยกันถ้าเกิดลอกแล้วหนวดหลุดหมดทำไงวะ
หาชิปไม่เจอแล้วไง
แต่ชิงว่าลอกไม่ออกอะไรก็ต้องเจ็บแน่เลยว่ะติดหนวดอ่ะแบบเหมือนพันผมอ่ะ
ระหว่างนี้ ขอไปกินข้าวก่อน
กินได้ไหนแล้ว
กินไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ นอนนอนเหงาไปก่อนครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวมาแกะออกให้
เออโอเคโอเคจำกูได้ไหมอืม อืม อืมอืม อืม แฟรงค์พี่ล็อกหล่อป่ะ
お前はもう死んでいる。何？
ไปแล้วกู
ตัวอะไร
ไหน
อ่ะตัวอะไรอ่ะป้าที่ไหนอ่ะ
โอ้ โอ้ โอ้หน้ากูแหกแล้วมั้งเนี่ย
ตัวอะไรอ่ะ
โอ้ปอไปแล้ว
ตัวอะไร
ปอจำได้ไหม
ป้าที่ไหนอ่ะเออเออ
ปอจำพี่ล็อกได้ไหมเนี่ย
ใครอ่ะป้าที่ไหน
ฮะ จำกูได้ไหมเนี่ยฮะ
ใครไม่รู้ฮะ
อย่าเลีย
ชิมหน้าหน่อย
มันเลียไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะหน้าสีเดียวกับผมเลยดมเป้าด้วยเจ๊แป้งสอนให้ผมดมเป้าอะอะไรอะ
มึงอย่าดม เฮ้ยน่ารักจริงเลยดูดิตัวมันยาวใหญ่ขนาดนี้แล้วเนี่ยทุกคนยาวมาก
เล่นกับผมด้วยดิ
ดูดิ
ป้าอาจุมา อาจุมาที่ไหนไม่รู้อาจุมาอาบน้ำเล่นกับผมด้วย
อะไร
ป้า ใครอ่ะ
อ้าว
ป้าคนนี้
อ้าว กูเองไงที่ล็อกไง
ไม่ใช่พี่ล็อกไม่ได้หน้าดำแบบนี้
มาร์กหน้าอยู่รู้เรื่องอะไรไหมเนี่ย
เจ๊เจ๊ ป้าที่ไหนไม่รู้คะป้าที่ไหนไม่รู้เข้ามาในบ้านเราคะ
ไม่ต้องเลยนะอย่าโอ๊ย
นี่ไง
งับโอ๊ย
คนแปลกหน้า
โอ๊ย
อีป้าที่ไหนไม่รู้
หน้าแหกวะ
ป้าที่ไหน
โอ๊ย
ป้าป้า
ไปแล้ว
ผมขับไล่ป้าได้แล้ว
น่าตึงงานเข้าแล้วทุกคนแก๊ปมาส่งข้าวเช้งไปเอาให้หน่อยดิ
จริงปวดท้องให้ไปเข้าห้องน้ำ
ใส่ให้หน่อย
มันแห้งมันแห้งระดับหนึ่งแล้ว
ใส่ให้หน่อย
พอจะปิดผ้าได้
กูปล่อยแม่งอย่างนี้แหละทั้งนั้นอะ
โอ้ยเขาเขาต้องการขี้
มาก่อน
ไปเอาข้าวกันทุกคนนี่แก๊ปเขาจะตกใจไหมนะพี่โอนได้ไหมครับโอนโอนได้ไหมครับได้ครับโอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับได้ข้าวแล้วเย้
ปัญหาอะไรครับ
ถอดหน้ากากไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
อ๋อ
อ๋อติดคาง
อ๋อเออได้ละ
โอ้ยติดแก้มด้วยไหนดูดิ
แสดงว่ามันยังไม่
ดูมันยังไม่แห้งดีอะไรดูหน่อยดูหน่อยดิ
แล้วทำไมเสื้อมันมอมแมมขนาดนี้ก็ไปคุกอะไรมาแฟง
เฮ้ย คือขี้ฝุ่นผมชอบนอนไถช่วยถูบ้านไงผมช่วยถูบ้านไงเจ๊เจ๊เจ๊ต้องขอบคุณผม
ตอนนี้ป้ากำลังจะลอกแล้ว
แฟง
คือกล้องที่เราใช้อยู่มันเป็นกล้องแบบตรวจจับใบหน้าแล้วมันจะโฟกัสหน้าอัตโนมัติใช่ไหม
เออ
ปัญหาคือเลยว่า
มันหาหน้าเราไม่เจอ
มันมันไม่มันไม่มันมันไม่ตรวจว่านี่คือหน้าคนเว้ยตายห่ากูเป็นผีอะไรวะเนี่ย
ไม่มันเงาเงาไงมันก็เลยงงแหละเชงว่า
อ๋อ
ไหนเช็คก่อนสิ
แห้งยัง
เออแห้งแล้วแห้งแล้วมีแค่ตรงเนี้ยที่เมื่อกี้ติดมาร์กไปแล้วก็เยอะ
มีมีแผล
มันต้องลอกแบบย้อนแนวรูขุมขนด้วยหรอ
อ๋อโอเค
เนี่ยเริ่มเพเยอะเปิดแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราซอกขอบไว้ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้
เจ็บเหรอ
นิดหน่อยโอ้โอ้
ซอกขอบตรงนี้มันจะโดนลายผมไง
อ๋อ
อ่ะหันนั่นหน่อยทุกคนมองเห็นปะคือเราพยายามจะลอกขอบขอบก่อนอ๋อล็อกอาจจะเจ็บหนวดแหละล็อก อะไรตกใจหมดเจ็บเหรอ
นิดหน่อยคือล็อกคีย์พอตเรื่องพวกนี้มาก
คือเราก็ไม่เคยใช้ไงทุกคนทุกอย่างมันใหม่กับมันมากอ่ะประมาณเท่านี้ก่อนแล้วเราจะเริ่มลอกจากข้างล่างนะล็อก
ตื่นเต้นตื่นเต้นจากแลเปียก
เอาแล้วนะ
อ่ะ
ดึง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 รู้สึกดีไหม
เออว่ะรู้สึกรู้สึกโล่ง
อุ้ยเหมือนมีหนวดหลุดด้วยเหรอเดี๋ยวช้าๆช้าๆค่อยๆไปตรงตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ
อืมอืม
เจ็บไหมปาก
ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่
คือชิงพยายามจะลอกให้มันเป็นแผ่นครบหน้าเอาแล้วนะจมูกแล้วนะจมูกเอาแก้มข้างนี้ก่อนนะแก้ม
อืม อืมอืม อืมอืม กูลุ้นมากเลยตอนนี้กูต้องถือกล้องไว้ด้วยอ๋อ
แก้ม เจ็บไหม
นิดหน่อยอ๋อ
อะไรจมูกจมูกย้อนรูขุมขนย้อนรูขุมขึบแก้มแก้มด้านนี้
อ่ะ อือ
ดึง
อือ
ดึงจมูก
อ่ะ
จมูก
อ่ะ
ซูมเห็นจมูกไหมจมูกกำลังจะไป
อือหือ
ใน หนึ่งสอง อึชอึช
เอออ่า
เจ็บไหม
นิดหน่อยเอ้ยอ๋อหน้ากูกลับขึ้นมาแล้วเอ้ยกล้องโฟกัสแล้ว
กล้องหาหน้าเจอแล้ว
กล้องหาหน้าเจอแล้ว
แล้วแล้วกูจะเอาที่เหลือออกยังไง
ได้ไหมได้ไหมสามารถไหม
คุณคุยกับใครครับคุณคุยกับแม่ของเจเจของแฟรงค์นะครับต้องสามารถอยู่แล้วสิ
อ๋อ อ๋อ
อุช
เออ
อุ้ยน่าลองนี่หน่อย
โอ้โหหน้าถึงกับลอกเลย
ล็อกนี่คือสิ่งที่ออกมาจากหน้าของแก
ไหนเรามาชันสูตรพลิกศพกันนะครับ
ที่แน่ๆมีคิ้วแกหลุดมา
ไม่นั่นคือขนคิ้วของฉัน
แล้วส่วนใหญ่มันออกมาเป็นแต่ผิวหนังแบบพวกผิวหนังลอกๆ
แห้งๆอ่ะเออได้ที่แห้ง
เออ แล้วก็มีสิวเสี้ยนเป็นประปราย
ๆเยอะไหมไหนดูสิ
เนี่ยหนึ่งเมตรสองเมตรแล้วก็ขนอ่อนมากมาย
ทางด้านของสิวเสี้ยนนั้นก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะ
นี่คือของร็อคนะแปลว่าเออร็อคเป็นคนสิวเสี้ยนไม่เยอะมากนะ
เห็นไหม
แต่มันผลัดเซลล์ผิวเก่าออกมาเต็มเลยดูดิผิวแบบหนังที่มันเดสมอลเล่แล้วอะร็อค
ใช่เลย ตอนนี้ไอ้หน้านี้ตลกมากเลยหน้ากากเนี่ย
หน้าแบบเบ้อ
ทำหน้าเป็นหน้ากากดิ
เบ้อ
อ่ะโอเค ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่สำหรับเรานะฮะ
การลอกหน้าของร็อค ตอนนี้ร็อคต้องการไปกินข้าวแล้ว
ใช่ อ่า แล้วนี่ก็เป็นหนังหน้าหลังจากการเขาเรียกว่าอะไรวะ
ลอกเพื่อนออกมา
<laughs> หลังจากการเอามาส์กออกมา จะลองเทียบให้ดูว่ามันอ่าสว่างกระจ่างใสขึ้นมากน้อยแค่ไหน แล้วเชงว่าไง
หลังจาก
เชงเชงคิดว่าไงส่วนตัว
ไบรท์ขึ้น เพราะว่าขัดเซลล์ผิวเก่าออกไง เพราะร็อคไม่เคยลอกขัดหน้า ไม่เคย scrub ไม่เคยอะไรเลย ร็อคไม่เคยแบบ scrub หรือขัดหน้า การลอกเนี่ยมันก็ผลัดเซลล์ผิวได้
เออ มันก็เหมือนเหมือนลอกความหมองคล้ำออกไปอะไรอย่างงี้ป่ะ
รู้สึกสดชื่นไหม อืมใช่ แล้วก็จริงๆมันยังมีเหมือนเห็นมีสิวเสี้ยน แต่ว่ามันอาจจะเป็นแบบสิวเสี้ยนที่เล็กมามันดึงไม่ออกก็ได้
จริงจริงๆคนที่สิวเสี้ยนเยอะไม่ใช่ร็อคเว้ยทุกคน <laughs> คือเช้ง ถ้าใครอยากเห็นคลิปลอกสิวเสี้ยนของเช้งก็
แต่จริงๆฉันเลิกลอกนานแล้วนะเพราะเดี๋ยวมันรูมันถ่างอ่ะ
ไม่รู้ล่ะถ้าคลิปนี้เอากี่ไลค์ไหมถ้าเกิดว่าแบบ
เอาเท่าไหร่อ่ะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดทุกคนดันกันล้นหลามก็จะยอมลอกในรอบหลายปีให้ดูแล้วกัน
เออ
เพราะว่า
ถ้าเกิดอ่ะถ้าเกิดทุกคนเนี่ยอยากเห็นมากจริงๆเนี่ยก็ช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกันกดแชร์กดไลค์คลิปนี้แล้วเดี๋ยวถ้า feedback มันดีเนี่ยเดี๋ยวจะลอกสิวเสี้ยนบนจมูกเช้งให้ดู
คือฉันเลิกลอกมานานแล้ว เพราะว่าลอกแล้วมันรูขุมขนกว้าง
พอครูจับได้ใช่ไหมก็เลยลองเลิกลอก
ไม่ใช่ <laughs> ลอกข้อสอบ
ไม่ใช่คนละ
คือลอกจนแบบรูขุมขนมันกว้างจนเลิกลอกแล้วก็แบบดูแลผิวจนรูขุมขนมันเริ่มจะไทท์ลงมาหรอกก็จะไปถางออกมาทำไม
ปิดหน้าผาก ปิดปิดหน้าผากก่อนเดี๋ยวเขารู้ว่าจอดเครื่องบินได้สองลำอ่า
นั่นแหละทุกคน
นั่นแหละทุกคนสำหรับผู้ชายคนไหนที่ยังไม่เคยลองก็ลองดูได้นะ
เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต
เออ มันรู้สึกดีขึ้นนะหน้าเหมือนหน้ามันแบบเขาเรียกว่าอะไรวะได้รับการผลัดผลัด
เออ
ผลัดผิวอืม
อ่ะไปล็อกปิดคลิปกับเพื่อนล็อกไป
ก็ขอลาไปด้วยอ่า
ฉันไปดูหมาแป๊บ
หน้ากากอันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราสองคนนะฮะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายวีฮิวให้กูพูดคนเดียวเลยนะเช้ง <laughs> ไม่มาช่วยกันพูดหน่อยเหรอบ๊ายบาย
มาดูลูกก่อนลูกมันกินอะไรเข้าไปไม่รู้ลูกแดกขน